สวัสดีค่ะ หลวงปู่ศิลาแจกเงินขวัญถุงแห่ส่องเลขแบงค์สวย เลขทะเบียนรถเลขเด็ดหนึ่งเดือนแปดหกเจ็ด เลขเด็ดหนึ่งเดือนแปดหกเจ็ด หลวงปู่ศิลาแจกเงินขวัญถุงเลขแบงค์สวยมาก เลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา เลขเด็ดงวด หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด นับถอยหลังวันหวยออก งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด คอหวยไม่พลาดที่จะส่องหาเลขเด็ด หนึ่ง เดือนแปด หกเจ็ด เลขเด็ดจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือคนดัง เพื่อเป็นแนวทางในเลขเด็ดงวดนี้ ซึ่งอีกหนึ่งแนวทางที่หลายคนติดตามคือหลวงปู่ศิลา หรือพระราชวัชรธรรมโสพล โดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้โพสต์คลิปที่ผู้คนกำลังยืนต่อแถวโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยโดยในคลิปมีการสอบถามว่าที่มาต่อแถวยาวขนาดนี้ เพราะว่าหลวงปู่ศิลาได้แจกเงินขวัญถุง นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กยังโพสต์ระบุอีกว่า เงินขวัญถุงหลวงปู่ศิลาเป็นธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาท ซึ่งเลขแบงค์สวยมากมีเลข เก้า นำหน้าทุกคน แถมยังส่องเลขทะเบียนหลวงปู่ศิลาได้แก่ กนแปดแปดห้า แปดแปดห้า ค่ะเพื่อนๆ สาธุขอบคุณทีนิวค่ะ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ